คนสวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันที่2ที่เสม็ดนะคะ เราจะมาทานอาหารเช้ากัน แม่กับนาเตี้ยมานั่งคอยด้านล่างแล้วทุกคน ตอนนี้นะ ไม่ค่อยมีแดดนะฮัลโหล ข้าวผัด อันนี้เป็นผัดอะไรอ่ะ เมื่อวานเป็นผัดกะเพรา วันนี้เป็นผัดอะไรเอ่ย อ๋อ ผัดจืดๆหน่อยเนาะ อ๋อ ผัดผักขึ้นช่าย แล้วด้านนี้ผัดเผ็ดรวมนะคะ อันนี้ก็ผัดไทย มันฝรั่งอบชีส กระแท่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวาน ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวต้ม ข้าวต้มไก่ มีเครื่องปรุงอยู่ด้านนี้นะข้าวต้มไก่ ข้าวต้มไก่ ข้าวต้มไก่นะคะ มีเครื่องปรุงตรงนี้นะ ฮอทดอกแล้วก็แฮมนะคะ สปาเกตตี้แล้วก็มีซอสต่างๆเนาะ อันนี้คือซุปฟักทองนะคะ ซุปฟักทอง อันนี้ก็มีอันนี้มีน้ำเต้าหู้ด้วยทุกคน เมื่อวานไม่เห็นนะ น้ำเต้าหู้ร้อนๆเลยทุกคนดู หอมใบเตยจังเลยอ่ะ ส่วนอันนี้ก็วอฟเฟิลนะคะ แล้วก็มีปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋น่าทานมาก ส่วนด้านนี้นะคะจะมีเป็น เราไปดูตรงนี้ก่อน อ๋อ อันนี้เป็นสลัดบาร์นะคะ แล้วก็เป็นซีเรียล มูสลี่ แล้วก็อันนี้เนาะ ขนมนะคะ ขนมปัง ด้านนี้ก็เป็นขนมปังสำหรับย่างนะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นพวกไข่ออมเล็ตนะคะ แล้วก็เบคอนอยู่ตรงนี้ เบคอนอยู่ตรงนี้ นี่มีเบคอนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกาแฟนะคะ ด้านนี้เป็นกาแฟ ส่วนตรงนู้นก็เป็นน้ำต่างๆชนิดนะคะ น้ำ แล้วก็มีผลไม้ แบบเมื่อวานเลยผลไม้ มะละกอเนี่ยอร่อย <laughs> เดี๋ยวต้องมาเอาอีกสับปะรดก็อร่อย
อร่อยไหมแม่ อร่อยมากจ้า
อร่อยมาก วันนี้กินอะไร
อันนี้ขอกินข้าวต้มค่ะ
กินข้าวต้มอ๋อ
จ้า
ข้าวต้มอะไรคะ
ต้มไก่หรือหมูไม่รู้เนาะ
อ๋อ ข้าวต้มไก่
ต้มไก่ใช่ไหม
จ้ะ
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยแล้วหมวยกินอิ่มยัง
ฉันว่าจะมาเอากาแฟจ้ะ
พอมาเอากาแฟ
จ้ะ แล้วก็ปลาท่องโกอีกสักตัวหนึ่ง
กาแฟ เออปังโกอร่อย
จ้ะ ทุกคนเรือลำที่อยู่ด้านนอกที่เราเห็นนะคะ เป็นเรือที่ว่าเอาน้ำมาส่งที่เกาะเสม็ดนะคะ เนี่ยที่หมวยมานั่งดูเนี่ย2 วันเนี้ย ก็เห็นเขาเอามาแบบ แล้วก็มาปั๊มใส่สายยางเนี่ย สายสูบน้ำอันเนี้ยใหญ่ๆตรงเนี้ยนะทุกคนนะ แล้วก็ลงไปที่เรือนะ ดูดน้ำขึ้นมา สงสัยเขา เข็นน้ำมาขายให้โรงแรมที่พักต่างๆที่เกาะเสม็ดนั้นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็มีลำอื่นมานะคะ ทั้งวันเลยอ่ะ จะมีแบบ ผัดกันไปผัดกันมา <laughs> เอาน้ำมาขายให้โรงแรมนะ เพราะว่าเกาะเสม็ดคงจะไม่มีน้ำมาถึงที่นี่นะ สงสัยต้องใช้ระบบแบบนี้เอานะคะ ตอนนี้หมวยกำลังจะกินปลาท่องโก น้ำเต้าหู้ แล้วก็กาแฟ ผลไม้ยังทานไม่หมดนะ เดี๋ยวทานให้หมดนี่แหละ น้ำหนักขึ้นให้มันรู้ไป ให้ขึ้นไปเลย แล้วก็ไปลดลงที่ Sweden เนาะ ทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันที่2ที่เรามาพักที่นี่นะคะ เดินมา เดินออกกำลังกาย หลังกินอาหารเช้า พาแม่กับน้ามาเดินตรงนี้ นี่นะคะ โรงแรมเราพักก็อยู่ ด้านหลังไปนะคะ ฝั่งนี้ก็มีที่พักนะทุกคน ที่พัก ริมชายหาดเยอะเหมือนกัน มีหลายๆโรงแรมเลยให้เลือกนะ ฝั่งนี้ก็สวยนะ
แดดด้วยยิ่งอากาศ ไม่ร้อนเมื่อวานอากาศตอนบ่ายๆก็มีแดด